ถามกันมาเยอะมากว่ามีเตียงเหล็กที่สามารถรับน้ำหนักคนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมมีไหม เอาแบบแข็งแรงเลยนะ นี่เลยเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ เอาเตียงเหล็กคุณภาพดีราคาประหยัดมาฝาก จะใช้เป็นเตียงเสริมเหมือนตามโรงแรมได้เลยนะคะทุกคน หรือจะเป็นเตียงสำหรับผู้สูงอายุ เตียงดูแลคนป่วยได้หมด โครงสร้างเหล็กคือหนามากทุกคน แล้วก็ไม่ได้สูงมากด้วย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเลยนะคะ ไม่ว่าจะก้าวขานั่งลงหรือว่ายืนขึ้นนะทุกคน สะดวกสบายมาก พับก็ง่าย กางก็ง่ายเพื่อนๆ ที่สำคัญคือเนี่ยค่ะ ปรับแผ่นหลังได้ถึง ห้า ระดับ อยากจะนอนราบลงไปเลยนะคะ หรือว่าเอาหัวขึ้นสูงขึ้นมานิดนึง เอนหลังนิดนึง นั่งทำงานอย่างเงี้ยได้หมดเลยเพื่อนๆ ความกว้างของตัวที่เห็นนะคะ สามจุดห้า ฟุต ความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรเพื่อนๆสำคัญตัวนี้นะคะ
ที่
ด้านข้างเตียงมีตัวจับยึดเวลาเราพยุงนั่งหรือพยุงตัวขึ้นเนี่ยค่ะ สะดวกสบายมาก ตัวเตียงนะคะ มาให้พร้อมฟูกนุ่มๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ มีแค่หมอนก็ลงนอนได้เลยค่ะ และไม่ว่าจะเป็นการพับหรือว่าการกางทำได้ด้วยตัวเองคนเดียวเลยค่ะ ใครสนใจเตียงตัวนี้นะ แปะพิกัดมาให้แล้วในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะคะ ชอบเล็กกว่านี้ก็ได้ หรือชอบใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ ตัวโชว์นี้เป็น สามจุดห้า ฟุตนะคะเพื่อนๆ